นี่
คิมมี่
ธรรมดา เออ อันเนี้ยเปลี่ยนจากอิจฉาเป็นหมั่นไส้แล้วลูก
จำชื่อและหน้าไว้นะคะ ว่าหน้าอิจฉาแบบนี้ชื่อคิมมี่ค่ะ ไม่ได้อยู่ท่ามกลางผู้ชาย
ไม่ได้ ไม่ได้เขาเป็นนางเอกเขาเป็นเจ้าหญิง
อ่า
เจ้าหญิงนิทรา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาถามบทบาทกันหน่อยดีกว่า ดูอย่างเงี้ยรู้แล้วแหละว่าไม่ใช่เจ้าหญิงนิทราที่เราเคยรู้จักกันมาอย่างแน่นอนเจ้าเจ้าหญิงนิทราชื่ออะไรคะในซีรีส์เรื่องนี้
ไม่นอนรอ
เจ้าหญิงนิทราในเรื่องนะคะ ชื่อแสงเหนือค่ะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งแสงเหนือเนี่ยจะเปลี่ยนแบบทุกอย่างที่เคยดูเจ้าหญิงนิทรามาเลย
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ไม่เรียบร้อย ดูจากหนูก่อนตอนนี้ก็น่าจะไม่เรียบร้อยเลย
เป็นยังไงเป็นยังไงแสงเหนือมีวิธีในการที่จะตามหารักแท้ของเรายังไงคะ
ผ่านหลายแบบหลายเลเวลมากกว่าจะเจอรักแท้ แต่ว่า
ค่ะ
มันจะมีความดื้อความแบบอยากออกไปหานั่นหานี่อยากแสวงหาเจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
จนกระทั่งแบบต้องเจอเหตุก่อน ถึงจะได้เจอรักแท้ค่ะ
นี่ซึ่งเหตุที่ว่านั้นก็คือ
อุ้ย อันนี้คือเหตุเหรอ
คุณลีเหรอคะ
คุณลีชื่อเหตุเหรอ
เหตุ เหตุจากคนนี้แล้วก็มาพบรักกับคนนี้ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เราไม่ใช่ต้นเหตุนะจริงๆแล้วอะคือ
ดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เราจริงเราเป็นเจ้าชายคนหนึ่งเหมือนกัน
เต้
เจ้าชายสาย dark ครับผม
โอ้
โอ้ย
ย
วิไม่เคยเห็นพี่โป๊เกี้ยวกาดอ่ะ
เป็นเจ้าชาย bad bad เหรอ บทบาทเป็นยังไงอ่ะ
บทบาทนะครับผมโป้รับบทเป็นพี่เคนครับผมในเรื่องครับ ก็จะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นเจ้าชายที่ค่อนข้างแบบ ไม่มีกรอบเกณฑ์ครับค่อนข้าง freedom ครับ
อืม เป็นคน freedom
อ่า เดี๋ยวรอดูนะจ้าว่า freedom ในที่นี้แปลว่าอะไรอ่าดูน่าสนุกดูน่าสนุก
เอ อ ใช่ค่ะเอามาฝั่งเจ้าชายฝั่งนี้ค่ะน้องลี
ครับ
ทุกครั้งทุกครั้งที่เรียกลี
ทำไม
ลีจะมีจังหวะหายใจก่อน
ไม่แล้วจริงๆนะ ทุกๆเสียงกรี๊ดอะถามหน่อยว่าลีรู้สึกไง
ผมเกือบติดอ่างแล้วเมื่อกี้ถ้าผมพูดสวนไปเลยผมติดอ่างเลยอะ
มันเป็นกำลังใจดีๆไง
ครับ ก็เมื่อกี้ฟังเจ้าชายสาย dark แล้วใช่ไหม
ครับค่ะ
ทำไมมันเท่จังเลยอะ
เอา
เออ
แต่ว่า
อะแล้วเราอะเราอะ
ผมเป็นเจ้าชายสายลุง
ฮะ
ใส่เลยนะ
สายลุงฮะทุกคนฟังไม่ผิดฮะ
ใคร
ใส่เลยนะ
ลุงฮะ
โอป้าเหรอโอป้าเหรอ
ลุง โอป้ามันพี่อะแต่นี่ลุงเลยอะ
อ่าก็จะเป็นแบบ
ไม่
ในเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบคนขี้บ่นขี้บ่นหน่อยฮะ จริง ๆ แล้วผมประทับใจมากเรื่องนี้ผมเล่นเป็นหมอไข่ ซึ่งหมอไข่เนี่ย
ชื่อน่ารัก
ไข่เนี่ยมันคือมาจากชื่อผมนะ เหมือนป้ายนั้นที่ผมเห็นไข่เลยเนี่ย
ใครด้วย
ฮะ
แปลว่ามีเชื้อใต้แล้วหนึ่ง
อ๋อไม่มีครับ
เอาไป แล้วแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องลุงต้องขี้บ่นทำไมอ่ะ
ก็คือด้วยตัวผมเองก็อยากเป็นหมออยู่แล้ว แล้วเรื่องเนี้ยเป็นหมอด้วยแล้ว แล้วผมตั้งใจว่าผมอยากเป็นหมอที่ปากหมา
หมอ
ปากหมาแบบปากจัดหน่อยๆอะ
หรอ
ฮะแล้วเรื่องนี้ก็ตรงใจผมมาก
ก็คือได้เล่นทุกอย่างที่อยากเล่น
แต่สิ่งหนึ่งที่มีคือความอบอุ่นนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าหมอสายอบอุ่นเนี่ย สายลุงคนเนี้ยจะไปสู้อะไรกับสาย bad bad ซ่าๆของเขาได้
โอ้ยอยากจะเจอหมอสายอบอุ่นไหมจ๊ะนึกออกปะอากาศเมืองไทยก็ร้อนจะตายอยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดเป็นมีหมออบอุ่นแบบเนี้ยฉันยอม <laughs> อ่ะแล้วฝั่งนี้ล่ะอีกอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีความสัมพันธ์เหมือนกันนะ
ใช่
คอปเปอร์คอปเปอร์เป็นไงคะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอย่างไรกับใครยังไงคะ
ก็ต้องแนะนำก่อนว่าชื่อในเรื่องคือสกายครับเป็นเป็นเด็กติ่มๆคนหนึ่งที่แบบยอมคนแล้วก็มักจะโดนเพื่อนแกล้งบ่อยๆครับ
สกาย โถไม่เป็นไรนะ
แล้ว แล้วก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเนี่ยจะเป็นแบบหนุ่มตัวใหญ่แข็งแรงคอยปกป้องเราครับ
ต่อต่อต่อ
อ๋อ น้องบอส น้องบอส น้องบอสเป็นหนุ่มตัวใหญ่แข็งแรงปกป้องเหรอลูก
เดี๋ยว
ใช่คือในเรื่องเนี่ยผมเป็นอ่าชื่อทะเลครับผม
ค่ะ
คือโดยนิสัยเขาจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนัก
อืม อุ้ย
เออแต่ว่าคือเขาเป็นคน bad bad อืมคือแต่ว่าเป็น bad ที่ยุติธรรมคือจะเห็นคนอ่อนแอไม่ได้คนคนอ่อนแอโดนอะไรแกเนี่ยเขาเขาจะไม่ช่วยเลย
โอ้ยดูดิ
เออแล้วคอปเปอร์ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นครับผมที่เราช่วยครับ
ทำไม
อ๋อเราเป็น
ทำไมฉันสัมผัสได้ถึงเรือที่มันกำลังแล่นออกมา
จริง เป็นคนแข็งแรงหนึ่งคน และคนอ่อนแอหนึ่งคนไปช่วยเหลือกัน
อ่ะทุกคนเตรียมเครื่องยนต์เอาไว้เพราะเรือกำลังจะแล่นอีกหนึ่งลำคือเรื่องนี้เรื่องเดียวมันมีความรักมันมีความสนุกสนานนะ
เออ
เยอะแยะมากมายนะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอ่ะคุณลุง
ใช่ค่ะ
คุณหมอที่เป็นคุณลุงเนี่ย เมื่อเวลาที่เขาเจอกับวัยรุ่นที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ เธอรู้ไหม เจ้าหญิงคนนี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะได้ฉันน่ะ วิ่งตามฉันให้ทันสิจ๊ะ แล้วเธอไม่ได้วิ่งหนีด้วยรองเท้าเปล่า เธอหนีด้วยวิธีอะไรจ๊ะ
ตีด้วยสเก็ตบอร์ดค่ะ
สเก็ตบอร์ดจ้า
เฮ้ย เหรอ
เอาเซ
เออ
ก็คือถือว่าเป็นแบบฉีกขนบนางเอกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือแบบจะแตกต่างเลยก็คือแบบจากเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช่เลย ก็คือจะดื้อซนก็คือสุดเหวี่ยง
อืม ค่ะ
ใช่ก็จะไปคู่กับสเก็ตบอร์ดรู้ใจ
งั้นถามพระเอกทั้งสองสายเนี่ยทั้งสาย dark แล้วก็สายลุงเนี่ยว่าความสนุกที่คิดว่าน่าจะได้สัมผัสจากเรื่องนี้คืออะไรคะ
โป๊ะก่อนเลยครับ
อ่ะได้ครับ
พี่รอเราก็สอบอยู่
ครับก็ค่อนข้างพลิกบทบาทโป้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นแบบเป็นที่เล่นมาผ่านมาก็จะเป็นแบบผู้ชายแสนดี
เป็นคนดีอ่ะ เออ
ไม่เคยมาเป็น way dark ๆแบบนี้เลยครับผมแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดตรงๆก็ค่อนข้างเป็นตัวเองประมาณหนึ่งด้วยแหละ
โอ้โห
ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าจริง
โอ้
ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีคนประเภทนี้อยู่ในโลกนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งเขาอ่ะเป็นคนร้ายที่ไม่ได้ร้ายครับ
อืม
แค่โลกเปลี่ยนเขาให้คนแบบนี้ครับ
อุ้ย
อ่า
มีเหตุผล เรียกว่ามีเหตุผลที่เป็นแบบนั้น
ใช่ ค่ะ
นะคะอ่ะมาสายอบอุ่นบ้างชีวิตจริงอบอุ่นแบบในบทบาทหรือเปล่าคะ
ค่อนข้างมาก
โอ้
ถึงมากที่สุด แต่ขอโทษนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับพี่ขอโทษขออีกทีหนึง
ความสนุกของเรื่องนี้ที่คิดว่าทุกคนจะได้ดู
ฮะ อ๋อผมว่ามันเป็นเอ่อบทบาทใหม่ของคำว่าเจ้าหญิงที่ทุกคนเคยคิดเอาไว้ในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ตูนปะ
นิทาน
นิทาน
เอาใส่ใหม่นิทานนิทานโอ้โหเกิดยุคไหนวะเนี่ย
การ์ตูน ตอนเช้าอะเนาะ
ไม่เป็นไรลีลีพูดอะไรก็ไม่ผิดลีพูดอะไรก็ลีพูดขาวเป็นดำลีก็หล่อใช่ปะใช่ไหมแค่ลีแค่แบบสวัสดีครับเนี่ยก็หล่อแล้วไม่เชื่อดูดิ
เอาการ์ตูนการ์ตูนก็การ์ตูนเนาะการ์ตูน โอเค
อันนิทานนิทานนิทานก็มันเป็นปีเอ่ออ่าถึงไหนแล้ววะเพลง
เอาใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดสับสนอีกทีนึงหอมแก้มแล้วนะ
มันไม่ได้ เออ
อ๋อผมนึกออกแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
โอ้โอ้ปิ๊งเข้ามาในหัวเลยอะ
กลัวพี่อุ้มขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูมันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูออก
อ๋อ ก็มันเป็นบทบาทเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มิติใหม่รสชาติใหม่นะของคำว่าเจ้าหญิง
ค่ะ
2022 My Sassy Princess
ค่ะ ครับผม
ค่ะ
คือเราก็จะได้เห็นแล้วเราจะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากนิทานนิทานเนาะนิทานเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินเคยฟังมายังไงบ้างครับ ผมว่ามันสนุกแน่นอนเพราะว่ามันเข้ากับคนในยุคปัจจุบันด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ฝากเรืออีกหนึ่งลำด้วย เชื่อว่าตื่นเต้นมากๆแน่ๆ พูดจากใจเลยดีกว่าคอปเปอร์วันนี้ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ในฐานะนักแสดงแล้ว อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาเป็นกำลังใจให้กับเรานู่นนู่นนู่นไปไปเปิดแล้วนู่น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 
ก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกครับในผลงานการแสดงก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้าง
ครับ
แต่ว่าสัญญาว่าจะตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนครับ
นี่
นี
แต่ไม่ต้องกลัวถึงจะผิดพลาดขนาดไหนอะก็ยังมีบอสคอยเป็นกำลังใจให้
่ เออเอาบอลทิ้งท้ายหน่อย
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกในฐานะนักแสดงช่องวันด้วยนะครับ ผมก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ติดตามด้วยครับจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ สัญญา
เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากเจ้าหญิงนิทราค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห น่ารักมากพี่อุ้ม
อืม
นี่คือ.